หาย
แล้วเวเวลาที่หัวเราะมากๆมันก็จะปวดปวดปวดขึ้นสมอง
ใช่เพราะว่าเกิดการเกร็ง การพอกระตุ้นมาก็เจ็บ
ค่ะ
เกร็งอ่ะพอเกร็งถึงกล้ามเนื้อเดี๋ยวว่าไอ้ไอ้
เกรงเกรงเครียด
ข้อต่อ
อ๋อ
พอเกร็งแล้วอ่ะ เส้นประสาท
หนูก็บอกบอกหมอแล้วหมอก็ว่าเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไร
มันตอน เอาอีกก็ไม่ได้พอไอ้ปึ๊กเลยก็
ใช่ค่ะมันเจ็บ
ใช่
มันเจ็บขึ้นมาหมดเลย
มันจะถอนขึ้น
น้องโนเนต้าตรงเลยครับ
ค่ะ
ถ้าหัวตรง
มันเจ็บขึ้นมาหมด
โนโนเจหัวเยอะเหมือนสัก
ดีก็คือจัดกระดูกก็โอเค
โอ้ย
ไม่ต้องเสียต่อรมัน แต่ถ้าได้เล็กเร็วช่วยไม่ได้เลย
อืม
มันเป็นวิบากกรรมเนี่ย เจ็บทรมานอยู่ปานนั้นเราช่วยไม่ได้เลยกันได้เล็กแล้ว
ยังยังแก้ได้ เอาบอกก่อน
คนไข้มีอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้อง
อุบัติเหตุ
รับไม่ได้
นวดแบบ
ยังไงนะคะ
รับไม่ได้
แบบหยอกหยอกไว้ก่อน
สองครั้งครั้งแรกรถนั่งซ้อนท้ายมอไซค์แล้วรถเก๋งชนชนเข้าที่สัน
เอาจริงไม่ได้
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
หลัง
เอาแสดงว่า
ค่ะ
จะลั่งไปแล้ว
ขาข้างนี้เดินไม่ได้แล้วก็ก็ไปไปบีบไปนวดหมอน้ำมันหนูถึงกลับมาเดินได้ขาข้างนี้หักนอนอยู่เจ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ
ตายสองคน
เดือนเดินไม่ได้
แต่ยังมีอาการเสียวบ้างไหมขาขา
มีค่ะ
ใช่ไหมเออ
ตรงนี้
ใช่
ก็
ตรง
วันนี้
ก็ต้อง
นี้นะ
อืม
ตอน
รีบแก้ให้หมด
ตอนไหน
ตรงนี้นะ
แสดงว่าถ้าไม่ไม่รีบแก้จัดกระดูก
ตอนไหนอะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้
ที่ว่าชนกันตาย
ร่างกายเราระบบมวลกระดูกน้ำมันไขข้อยังโอเคยากพอเมื่อไร
ก่อนเที่ยงอะเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานที่หน้าโรงงาน
ร่างกายเราเสื่อมเสื่อมโทรม อ่าหมอนจะ
วันนี้ไม่ใช่วัน
หน้าโรงงาน
บาง
นี้เยอะ
ใช้น้ำ
น้ำมันไขข้อแห้งทีนี้เรียบร้อยกระดูกกดทับเส้น
โรงงานไม้กัดป้อมติดปูน
ค่ะ
ทีนี้จะมาหมดเลย
แล้ว แล้วก็สันสันหลังนี้ ปวดมากเลยพอรถชนเข้าสันหลังแบบนี้
ปั๊มที่โปรเตียกก็ไม่ได้ตรงนั้น
แล้วก็ถ้าเรามีอาการอย่างนี้เราระวังของกิน
ไม่ไม่
ค่ะ
ของกินที่มีพวกกรดยูริกก็มี
ไม่ได้โรงน้ำย่าง ที่โรงงานไม้กัดป้อมมัน
ข้าวเหนียวไก่ อ่าขนมจีนของ
ชอบเลย
อ๋อ
หมักของดองหน่อไม้คือพวกตับไม่ว่าตับอะไร
ค่ะ
สามแยกโอเพียนั่นแหละที่มันเป็นทางโค้ง
ของพวกหมักมังเหม็นๆทั้งนั้นเลยเพราะว่ามันจะไป
สามแยก มีร้านค้าแล้วก็ร้าน
กัดกร่อนข้อแล้วก็บางทีมันไปค้าง
ทำ ที่ทำ
ทีนี้ก็ยิ่งให้กระดูกตรงนั้นที่เรามีปัญหาเนี่ยปวด
ข้าวโคงที่ข้าวโคงที่ปั๊มน่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังของกิน
ตายทั้งคู่เลย
อันนี้ต้องนวด นวดแล้วก็จัดกระดูกดึงคอด้วย
มา
นวดดึงจัดกระดูก
นวดดึงคอ อัน อันนี้ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวก็ นวดแบบ
น้องมา
เอาใจไปก่อน
น้องมาจากผม
นวด
ค่ะ
ทีหนึ่ง
เอาใจปรับระบบ
ค่ะ
ยา
กล้ามเนื้อระบบประสาทระบบพังผืดให้มันคลายยืดตัวออกก่อน อืมแล้วเราค่อยดู
หลังหลังวัดดัง
แล้วก็ จัดกระดูก
ค่ะ